สวัสดีค่ะ มาใหม่สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นเวลขอบ 18 นะคะ 5 รูนะคะ กว้าง 9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ ยางมือสองนะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยเลยนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ 235 50 18 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย ใส่กับกระบะตัวเตี้ยนะคะ 5 รูนะคะ ได้เลยไม่ต้องยกสวยๆนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูดอกยางกันเลยค่ะ ดอกยางนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นยี่ห้อมิชลินด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เส้นที่หนึ่งนะคะ อุ้ยหนามากๆเลย เส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ได้ยี่ห้อมิชลินนะคะ เอาไปใช้งานทนๆนานๆเลยนะคะ ชุดนี้ได้ล้อใหม่ด้วยนะคะ ราคา 13,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะนำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นราคาลดลงไปอีกนะคะ สวยมากๆเลย ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องทีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะสำหรับชุดนี้สวัสดีจ้า